สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนกันในหน่วยฝนจ๋านะคะเด็กๆ เป็นไงคะ นี่วันนี้ฝนตกหนักมากเลย เด็กดูนะคะ อุ๊ยแต่ครูว่า เอ๊ะเดี๋ยวฝนใกล้หยุดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ว่าฝนใกล้หยุดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นโอ้ ฝนหยุดแล้วนี่นา อ่ะเดี๋ยวครูจะเก็บร่มก่อนนะคะเด็กๆโอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เด็กๆคะสิ่งที่เด็กๆเห็นอยู่นี่ เราเรียกว่ารุ้งกินน้ำนะคะ รุ้งกินน้ำประกอบไปด้วย7สีค่ะเด็กๆ ได้แก่ 1 สีม่วง 2 สีครามหรือสีฟ้านะคะเด็กๆ 3 สีน้ำเงิน 4 สีเขียว 5 สีเหลือง 6 สีแสดหรือว่าสีส้มนะคะเด็กๆ และ 7 สีแดงค่ะเด็กๆ รุ้งกินน้ำนะคะจะมีลักษณะเป็นโค้งครึ่งวงกลมนะคะเด็กๆ เหมือนกับว่ามันขึ้นจากอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็โค้งลงไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะเด็กๆ รุ้งกินน้ำจะเกิดฝั่งตรงข้ามกับพระอาทิตย์นะคะเด็กๆ เด็กๆคะวันนี้นะคะคุณครูจะสอนเด็กๆเกี่ยวกับ การเกิดรุ้งกินน้ำค่ะ เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่ารุ้งกินน้ำเนี่ยเกิดจากอะไร แน่นอนว่ารุ้งกินน้ำเกิดจากหลังฝนตกแน่นอน แต่เอ๊ะรุ้งกินน้ำเนี่ยจะเกิดจากอะไรนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้เดี๋ยวไปชมวิดีโอกันเลยค่ะ หลังจากชมวิดีโอแล้ว วันนี้คุณครูณัฐฐานะคะ มีกิจกรรมสร้างรุ้งกินน้ำภายในบ้านของเด็กๆด้วยแหละค่ะ อยากทำแล้วใช่ไหมคะ แต่ก่อนจะไปทำเด็กๆต้องไปดูวิดีโอนี้ก่อนนะคะ การเกิดรุ้งกินน้ำค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
การเกิดรุ้งและสีของรุ้ง หลังฝนตกเคยสังเกตกันไหมคะ ว่าทำไมรุ้งกินน้ำถึงเกิดขึ้นหลังฝนตกนะ เราไปหาคำตอบด้วยกันดีกว่าค่ะ รุ้งกินน้ำนะคะ เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้น จากแสงอาทิตย์ส่องไปกระทบละอองน้ำในอากาศทำให้เกิดการกระจายของแสงขาวจากดวงอาทิตย์ค่ะ เป็นแสงสีต่างๆ 7 สี ซึ่งได้แก่ ม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด และแดงค่ะ ซึ่งก็คือสเปกตรัมของแสงขาวค่ะ สีทั้ง 7 สีนั้นนะคะ จะมีบางสีที่ดูกลมกลืนกันค่ะ จึงทำให้มองไม่เห็นครบทั้ง 7 สีนั่นเองค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ รุ้งกินน้ำมักจะเกิดขึ้นหลังเวลาฝนตกใหม่ เพราะในอากาศขนาดนั้นมีละอองน้ำอยู่มาก เมื่อแสงอาทิตย์ส่องผ่านละอองน้ำเหล่านั้น จะทำให้เกิดการหักเหของแสง และจะทำให้เกิดรุ้งกินน้ำค่ะ และรุ้งกินน้ำมักจะเกิดในทิศทางตรงกันข้ามกับดวงอาทิตย์เสมอ หลังจากที่ได้อธิบายนะคะ ให้รู้จักรุ้งกินน้ำกันแบบคร่าวๆไปแล้ว คราวนี้เราจะมาดูภาพตัวอย่างของการเกิดรุ้งแบบละเอียดกันค่ะ เมื่อเวลาหลังฝนตกนะคะ ที่อากาศจะมีละอองน้ำอยู่มาก และเมื่อแสงแดดหรือแสงขาวจากดวงอาทิตย์ ได้สาดส่องเข้าไปกระทบละอองน้ำเหล่านั้น ซึ่งละอองน้ำเหล่านั้นก็คือหยดน้ำเล็กๆ ที่มีคุณสมบัติคล้ายๆกับปริซึมนั่นเองค่ะ เมื่อแสงอาทิตย์ส่องไปกระทบผิวด้านหน้าของละอองน้ำก็จะเกิดการหักเหเข้าสู่ภายในละอองน้ำค่ะ เมื่อแสงเคลื่อนที่ไปกระทบผิวด้านหลังของละอองน้ำ ก็จะเกิดการสะท้อนกลับไปยังผิวด้านหน้าของละอองน้ำอีกครั้งทำให้เรามองเห็นสีแต่ละสีอย่างชัดเจน เช่นเดียวกันกับการนำปริซึมไปขวางทางของลำแสงนั่นเองค่ะ รุ้งกินน้ำที่เกิดขึ้นนะคะ จะมีลักษณะโค้ง เพราะมาจากหยดน้ำที่ทำให้เกิดรุ้งนั้นมีลักษณะกลมค่ะ และเมื่อเรามองดูรุ้งกินน้ำเวลาอยู่บนพื้นดิน เราจะเห็นเพียงครึ่งวงกลมเท่านั้น แต่หากว่าเราอยู่บนที่สูง เช่นยอดเขา เราจะเห็นรุ้งกินน้ำเป็นวงกลมค่ะ
เด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอ การเกิดสายรุ้งแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆสร้างสายรุ้งขึ้นมาจากในบ้านของเด็กๆ โดยใช้อุปกรณ์ในบ้านของเด็กๆนะคะ ง่ายมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ ไปเลยค่ะ นี่คือการสร้างรุ้งกินน้ำจากอุปกรณ์ง่ายๆที่มีอยู่ที่บ้านของเด็กๆนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กไปดูอุปกรณ์นะคะ แต่การสร้างรุ้งกินน้ำเด็กๆสามารถให้ผู้ปกครองหรือคุณพ่อคุณแม่ช่วยได้นะคะ เราไปดูกันเลย อุปกรณ์ของเรานะคะ 1. กะละมังค่ะ ใส่น้ำลงไปด้วยนะคะเด็กๆ 2. ดินน้ำมันค่ะ ที่คุณครูแจกให้สามารถใช้ได้เลยนะคะ 3. ไฟฉายค่ะเด็กๆ 4. แก้วน้ำหรืออะไรก็ได้ค่ะที่สามารถรองและเปียกน้ำได้ 5 ก็คือกระจกนั่นเอง เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะเด็กๆ ไปเลย นี่คืออุปกรณ์ของเรานะคะเด็กๆ อย่างแรกเราเริ่มเอาแก้วนะคะมาวางในน้ำเพื่อไว้สำหรับตั้งไฟฉายของเรานะคะ ถ้าไม่มีแก้วเด็กๆจะใช้อย่างอื่นก็ได้นะคะ ที่สามารถเปียกน้ำได้นะคะ เอาตั้งลงไปค่ะ ต่อไป นำดินน้ำมันนะคะ มาวางไว้ติดไว้กับขอบอ่างค่ะ ดันไม่ให้ไฟฉายร่วงนะคะ และเอาหน้าไฟฉายจิ้มลงไปตรงแก้วที่เราตั้งเป็นฐานไว้เลยค่ะ ต่อไปค่ะดินน้ำมันอีก2ก้อนนะคะ เราจะใช้กระจกค่ะ วางลงไปในน้ำแบบนี้นะคะ เฉียงๆเลย เปิดไฟก่อนค่ะ ให้ไฟนะคะ จิ้มลงไปในน้ำค่ะ ส่องลงไปในน้ำ แล้วเราก็กระจกไปตั้งลงไปอย่างนี้เลยค่ะ เฉียงๆแบบนี้นะคะ วางให้เป็นแนว เอียงๆแบบนี้นะคะ ให้ได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ ง่ายมากๆเลย เด็กๆดูนะคะ เราจะได้แบบนี้ ไฟฉายเราจะเปรียบเหมือนพระอาทิตย์นะคะ แสงส่องกระทบผ่านกระจกผ่านน้ำและสะท้อนขึ้นไปกลายเป็นสายรุ้งค่ะเด็กๆ พอทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะเด็กๆ เด็กๆเป็นเหมือนคุณครูไหมคะ ดูดีๆนะคะ ไฟฉายจะส่องลงไปข้างล่างนะคะเด็กๆ ไฟฉายของเรานะคะ จะทิ่มลงไปนะคะ ลงไปในน้ำค่ะ แล้วกระจกของเราจะเฉียงๆรับกับไฟฉายนะคะ ลงไปในน้ำด้วยนะคะ กระจก เด็กๆดูนะคะ แล้วไฟฉายของเรานะคะ ที่เราเอาแก้วค้ำไว้ข้างล่าง แล้วเราก็เอาดินน้ำมันดันเอาไว้ไม่ให้มันตกนะคะ เด็กๆ แล้วก็จะได้แสงสะท้อนแบบนี้เลย แสงสะท้อนแบบนี้นะคะ จะทำให้เกิดรุ้งกินน้ำค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูรุ้งกินน้ำที่เราทำกันค่ะ ก่อนอื่นปิดไฟก่อนค่ะ นี่คือที่เราทำไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เด็กๆ ไฟฉายส่องลงไปผ่านน้ำผ่านกระจก มุมเฉียงแบบนี้ขึ้นไป ปิ้ง เห็นหรือยังคะเด็กๆ โค้งๆแบบนี้ ครูจะพาไปดูใกล้ๆ นั่นคือรุ้งกินน้ำของเรานั่นเองนะคะ รุ้งกินน้ำมีทั้งหมด 7 สีนะคะ เด็กๆ มีม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด แดง ทั้ง 7 สีนะคะ มีสีที่คล้ายกันมากค่ะเด็กๆ ทำให้บางครั้งอาจจะมองไม่ชัดนะคะ นี่คือภาพรุ้งกินน้ำนะคะ ที่คุณครูสร้างเองง่ายๆ ภายในห้องนอนของคุณครูเองเลยนะคะ สวยไหมคะเด็กๆ สร้างจากอุปกรณ์ที่คุณครูให้ดูเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ ถ้าเด็กๆได้สร้างเองแล้วที่บ้าน เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปมาให้คุณครูและเพื่อนๆดูด้วยนะคะ วันนี้คุณครูณัฐฐากับการเรียนรู้เรื่อง ปรากฏการณ์ธรรมชาติการเกิดรุ้งกินน้ำกับหน่วยฝนจ๋า จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆทำได้อย่าลืมถ่ายรูปมาอวดเพื่อนๆและคุณครูด้วยนะคะ คุณครูและเพื่อนๆรอดูอยู่นะคะ บ๊ายบายค่ะ